ไม่ไม่ได้มองภาพตลาดที่น่ากลัวอะไรนะครับผมก็ยังมองภาพว่าสร้างฐานสักพักหนึ่งนะครับแล้วก็ลืมเรื่องตกใจสักระยะหนึ่งเนี่ยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็น่าจะขยับขึ้นไปได้ต่อครับถ้าเป็นหุ้นเนี่ยนะครับมันมีตั้งแต่พื้นฐานอาจจะต่างนะครับ pattern ราคาก็ต่างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถามว่าตัดสินใจยังไงผมบอกว่าต้องไปดูที่ถ้าเลือกหุ้นที่พื้นฐานดีอยู่แล้วนะครับแล้วราคามี upside จาก fair value เนี่ยสามารถที่จะถือต่อได้นะครับ
ครับ พี่เทิดดูทรงเซ็ตแล้วเนี่ย เป็นแค่ technical rebound เด้งขึ้นมาสั้นๆ แล้วจะกลับไปลง หรือว่าขึ้นมาแล้วมีโอกาสที่จะพักแล้วขึ้นต่อนะช่วยวินิจฉัยเบื้องต้นก่อนครับ
ครับ
พี่เทิดครับ
ครับผมว่าเป็นการสร้างฐานนะครับหลังจากที่เจอหลายๆ factor เข้าไปนะครับก็เจอภาวะที่ตกใจนะครับไอ้ที่ตกใจเนี่ยก็คือวันก่อนหน้านี้นะครับเราหลุด หนึ่งพันหกร้อย ใช่ไหมครับแล้วก็ดูเหมือนว่ากำลังจะลงไป test แนวรับถัดไปที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ นะครับแต่ว่าก็ยังสามารถที่จะยืนอยู่ได้นะครับแต่ยังไงก็ตามนะครับภาวะแบบนี้นะครับผมคิดว่าอาจจะเป็นลักษณะของการแกว่งนะครับเพื่อที่รอการสร้างฐานนะครับแต่ผมก็มองภาพว่า downside เนี่ยนะครับไม่น่าจะเปิดอะไรกว้างนะครับแล้วเราก็คิดว่าถ้าจะให้ดีนะครับมันควรจะกลับขึ้นไปยืนเหนือระดับ หนึ่งพันหกร้อยสิบ จุดเนี่ยให้ได้ซะก่อนนะครับซึ่งถ้าเป็นกรอบตรงนี้เนี่ยผมก็มองภาพว่าไม่ไม่ได้มองภาพตลาดที่น่ากลัวอะไรนะครับผมก็ยังมองภาพว่าสร้างฐานสักพักหนึ่งนะครับแล้วก็ลืมเรื่องตกใจสักระยะหนึ่งเนี่ยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็น่าจะขยับขึ้นไปได้ต่อครับ
ครับ มองว่าน่าจะเป็น sideway เพื่อสะสมพลังอย่างนั้นใช่ไหมครับพี่เทิดครับ
ใช่ ครับเป็นอย่างนั้นครับใช่ครับ
ครับ พี่เทิดครับสำหรับคนเล่นสั้นๆ หุ้นเด้งขึ้นมาอย่างนี้แล้วเนี่ยต้องรีบออกใช่ไหมเนี่ย ไม่ออกตอนนี้เดี๋ยวออกไม่ทันแง่ๆเลยสำหรับคนเล่นสั้นพี่เทิดแนะนำยังไงครับ
ครับ ครับ ต้องตอบกลับไปว่ามันแล้วแต่ตัวหุ้นเลยนะนะครับถ้าเป็นหุ้นเนี่ยนะครับมันมีตั้งแต่พื้นฐานอาจจะต่างนะครับ pattern ราคาก็ต่างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถามว่าตัดสินใจยังไงผมบอกว่าต้องไปดูที่พื้นฐานของหุ้นนะครับแล้วก็ pattern ของราคาหุ้นเนี่ยว่ายังไงนะครับผมยกตัวอย่างนะถ้าดู pattern ราคาหุ้นถ้ามันเป็นหุ้นที่ถูกไล่ราคามาสูงมากเกินไปแล้วเนี่ยนะครับแล้วอยู่ๆมีการยุบตัวลงนะครับถ้าโดยหลักการปุ๊บเนี่ยนะครับไม่ได้มีเรื่องพื้นฐานมา support นะ ลักษณะแบบนี้ต้องไปแล้ว นะครับอาจจะต้อง cut นะครับอย่างคุณยุทธนาก็บอกตลอดนะครับเวลามีหุ้นปุ๊บเนี่ย
อืม
มีจุดซื้อมันก็ต้องมีจุด cut นะครับเพราะฉะนั้นถ้ามันลงมาแต่จุด cut เนี่ยยังไงก็ต้องไปนะครับแต่ถ้าหากว่าเราซื้อขึ้นมานะครับ pattern ราคาที่มันอยู่ที่ต่ำมากแล้วพื้นฐานเนี่ยมันเริ่ม strong เริ่ม turnaround นะครับถ้าเป็นลักษณะแบบนี้เนี่ยผมว่าถือต่อได้ นะครับเพราะฉะนั้นอยู่ที่ พื้นฐานหุ้นว่าเป็นยังไงนะครับแล้ว pattern ของราคาหุ้นตอนที่เราเข้าไปซื้อเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับ
ครับ ครับ ดังนั้นถามต่อเลยนะครับว่างั้นคนที่ตั้งใจว่าจะถือกลางยาวอยู่แล้วเนี่ยยังคงถือต่อได้ใช่ไหมครับในภาวะตลาดแบบนี้ครับพี่เทิด
ครับ ครับจริงๆผมมองว่าถ้าเลือกหุ้นที่พื้นฐานดีอยู่แล้วนะครับแล้วราคามี upside จาก fair value เนี่ยสามารถที่จะถือต่อได้นะครับเพราะจริงๆมุมมองที่ผมเห็นตลาดหุ้นในช่วง quarter สี่เนี่ยผมมองตลาดไม่ได้เลวร้ายอะไรเลยนะครับเพราะว่า
อืม
พอผ่านช่วงที่ตื่นตกใจแล้วสร้างฐานสักระยะหนึ่งเนี่ยนะครับผมคิดว่ามันจะเห็นการสะสมกำลังในการที่จะปรับขึ้นไปใหม่นะครับวิธีการนะครับเวลาทาง เอเชียพลัสเราทำ pricing ตลาดนะครับว่าตัวดัชนีเนี่ยเป้าหมายจะเป็นเท่าไหร่เนี่ยนะครับเราใช้เครื่องมือที่เรียกว่า Market Earning Yield Gap นะครับถ้าภาษานักการเงินนะครับเราก็จะเรียกว่าไอ้ตัวนี้แหละมันคือ risk premium นะครับเราดูว่าส่วนต่างระหว่างผลตอบแทนตลาดหุ้นกับพันธบัตรหนึ่งปีเนี่ยแกปมันเท่าไหร่นะครับซึ่งเวลาเรา pricing นะครับเราใช้ค่าเฉลี่ยสิบปีย้อนหลังของแกปตรงนี้มาดูนะครับปรากฏว่าแกปมันอยู่ที่ สี่จุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับพอใช้แกป สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บนะครับมันก็ต้องไปดูใช่ไหมครับว่าไอ้ตัวดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยหรือว่าบอนด์ยิวหนึ่งปีซึ่งมันจะเป็นตัวเลขที่สอดคล้องใกล้เคียงกับดอกเบี้ยนโยบายมากเลยนะครับว่ามันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับซึ่งสมมติฐานของเราตั้งแต่ต้นแล้วเนี่ยเราคิดว่าสิ้นปีนี้นะครับมันจะอยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นไอ้ที่เราเดินมาเนี่ยยังไม่มีอะไรที่ออกนอกกรอบสมมติฐานเลยนะครับถ้ามันเดินตามสมมติฐานที่เราวางไว้แบบนี้นะครับก็คือว่าหนึ่งเนี่ยนะครับ earning yield gap สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ อันนี้ตัวนิ่งอยู่แล้วไม่เปลี่ยนนะครับดอกเบี้ยนโยบายอยู่ที่
ครับ
หนึ่งจุดสองห้า นะสิ้นปีนะครับถ้ายืนแบบนี้ได้นะครับแล้ว earning ที่เราทำไว้เนี่ยนะครับประมาณสัก หนึ่งจุดหนึ่งสาม ล้านล้าน นะครับหรือว่าเป็น อี พี เอส ดีกว่าประมาณ เก้าสิบหกจุดหนึ่ง นะครับเราจะได้ค่าดัชนีสิ้นปีเนี่ยที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ จุด นะครับทีนี้นะครับถ้าสมมุติว่าผมยังเชื่อว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ จุดเนี่ยนะครับผมก็ต้องเชื่อว่าถ้าเรามีหุ้นที่ดีอยู่แล้วอยู่ในพอร์ตนะครับพื้นฐานแข็งแรงอยู่แล้วนะครับราคายังมี
ครับ
upside นะครับเมื่อเทียบกับ fair value เนี่ยคำแนะนำของผมก็คือว่าสามารถที่จะถือต่อนะครับไปถึงรอบช่วงปลายปลายปีเนี่ยสามารถจะทำได้อยู่ครับ
ครับ ครับ แล้วก็ขออนุญาตย้ำนะครับ Money Plus Online ศูนย์หนึ่งหนึ่ง เจาะหาหุ้นพันแกร่ง Super Strong Signal มาดูกันครับว่าเนื้อหาสาระกลยุทธ์และความรู้ที่เรียนจะนำมาปรับใช้ในการที่จะทำกำไร ในตลาดหุ้นที่มันแกว่งสะสมพลังแบบนี้ได้อย่างไรนะครับเค้นเอาความรู้ที่เราได้จากหลักสูตรเนี้ยมาดูนะครับว่าจะนำมาใช้ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดในภาวะตลาดแบบนี้ได้อย่างไรโดยท่านอาจารย์ป๊อปคุณชาญชัยพันธาธนากิจนะครับประสงค์จะชมย้อนหลังก็เชิญนะครับ ไลน์ ไอ ดี พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus ติดกันตรงตัวอันนี้ก็ต้องบอกว่ากลยุทธ์ในการลงทุนเหมาะมากกับภาวะตลาดแบบนี้นะครับ ส่วน เอ็ม พี Shirt ตอนนี้มีนะครับ เบอร์ M เบอร์ L เบอร์ เอ็กซ์ แอล ไม่ต้องรอนะครับสั่งมาก็ส่งได้เลยนะครับเชิญนะครับ ไลน์ ไอ ดี พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับ